ช่องดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ทะลุมิติมหารัก ตอนที่สามสิบเก้า ตอนความห่วงใย จากที่ข้าวินิจฉัยข้าคิดว่าเกิดจากอาการทางใจเสียมากกว่า พยายามอย่าเครียด หรือวิตกกังวล ข้าจะจัดยาให้ หากกินตามนี้เป็นประจำ ตามที่ข้าสั่ง รับรองว่าเจ้าจะต้องหายจากอาการเหล่านี้ได้แน่นอน หมอเทวดาที่ถูกอัญเชิญให้มาที่ตำหนัก องค์ชายเก้า เพื่อดูอาการของคุณหนูว่าที่พระชายาเอ่ยขึ้นเสียงเรียบ หืม หายจริงหรือ ข้าคิดหาตัวยาแทบตาย อย่างมาก ยังทำได้เพียงแค่ยืดเวลา ข้าต้องขอขอบคุณ และขอคารวะท่านแล้ว หลินฟางเอ่ยด้วยรอยยิ้มกว้าง ใครบ้างล่ะ ที่ไม่รู้ตัวว่ามีโอกาสหายจากโรคประจำตัว ที่ตามหลอกหลอนได้ตลอดเวลา จะไม่ดีใจ หมอเทวดาที่มองหน้าหลินฟางมาสักพัก ก็เอ่ยถามอย่างสงสัย เจ้าคือหมอที่หมู่บ้าน อดีตสลัมนั่นสินะ ทำไมท่านถึงคิดเช่นนั้นเล่า หลินฟางถาม ตาสบลึกเข้าไปในดวงตาของหมอเทวดาผู้มีอายุ และดูลึกล้ำเกินคาด เจ้ามีกลิ่นยา และบางอย่างที่บอกข้าว่า เจ้าไม่ธรรมดา ผู้มีคุณวุฒิเอ่ย เสียงราบเรียบ อย่างกับท่านธรรมดามากเลยนะ มาหาว่าคนอื่นไม่ธรรมดานี่ ช่างไม่ดูตัวเอง หลินฟางบ่นในใจกับตัวเอง ข้าเป็นเพียงหมอธรรมดาท่านหมอ ส่วนที่ข้าเป็นหมอที่หมู่บ้านนั้น ท่านได้พูดถูกต้องแล้ว แต่ข้าไม่มีอะไรมาพิสูจน์ หลินฟางตอบด้วยรอยยิ้มบางๆ เสวี่ยหยางมองหลินฟางด้วยความแปลกใจเล็กน้อย เหตุใดสตรีตรงหน้าถึงเปิดเผยตัวตน เสียงง่ายดายถึงเพียงนี้ ยาแก้ปวดของเจ้าเป็นตัวพิสูจน์ที่เพียงพอแล้ว หมอเทวดาตอบอย่างสงบ หากเจ้าสนใจจะมาเป็นศิษย์ข้า ให้ไปหาข้าที่หุบเขาร้อยพิษ หมอเทวดาที่เห็นแววตาของหลินฟาง เอ่ยชวน เด็กสาวตรงหน้ามีความสามารถ หากได้รับการขัดเกลา อีกนิด อาจจะเป็นหมอเทวดาได้แน่ นางจะได้มีสิทธิ์สืบทอดวิชา เหตุใดหมอเทวดาที่ไม่เคยคิดรับศิษย์เช่นท่านถึงจะรับข้าเป็นศิษย์กัน หลินฟางเดาะลิ้น ถามอย่างสบายอารมณ์ รู้ดีว่าหมอเทวดาตรงหน้า คือคนที่เหวินเพ่ยพยายามตามหาให้มารักษาอาการปวดหัวของเธอ ทว่าเหวินเพ่ยได้ยินเพียงชื่อ แต่หาตัวไม่เจอ ใครจะไปคิดว่าเสวี่ยหยางจะลากนางมาถึงตำหนักตัวเอง เพื่อรักษาเธอโดยเฉพาะได้กัน ไม่จำเป็นต้องรู้ หากอยากเป็นศิษย์ข้าก็ไปหาข้าที่หุบเขานั่นซะ หมอเทวดาพูดเสร็จก็สะบัดชายเสื้อจากไปทันที หลินฟางหัวเราะอย่างนึกขบขันคนแก่เล่นตัว ก่อนหันมาสบตาเสวี่ยหยางที่จ้องมองเธอมาสักพักใหญ่ๆ เจ้าจะไปหรือ ร่างสูงที่ยืนอยู่ข้างเธอตลอดการตรวจ เอ่ยถาม อืม แต่ก็คงต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อนละนะ หลินฟางตอบด้วยรอยยิ้ม มีเรื่องสนุกให้เธอทำอีกแล้ว หลินฟางมองเงาของเทวดาที่เดินจากไปแล้ว ยิ้มอย่างประทับใจอีกครั้ง เมื่อถึงเทศกาลฉงหยาง หรือเทศกาลดอกเบญจมาศ ในปลายฤดูใบไม้ร่วงนั้น ดอกเบญจมาศพากันออกดอกงามสะพรั่ง เท้าเล็กกำลังย่ำตามร่างสูงที่เดินนำเธอขึ้นเขามาตั้งแต่เช้า ดวงตาสีน้ำตาลอ่อน มองวิวทิวทัศน์ข้างทางที่เปลี่ยนไปอย่างสนใจ จมูกก็สูดอากาศเย็นๆเข้าปอด เสวี่ยหยาง ท่านพาข้ามาที่นี่ทำไม ลินฟางถามร่างสูงที่เดินนำเธออยู่เบื้องหน้า พวกเธอเดินขึ้นมาบนเขาแห่งนี้ สักพักใหญ่ๆแล้ว แต่เสวี่ยหยางดูไม่มีทีท่าจะหยุดเท้าเลยสักนิด เหนื่อยหรือ เสวี่ยหยางหันมาถามน้ำเสียงเต็มไปด้วยความห่วงใย เขาหยุดฝีเท้ากระทันหัน ทำให้หลินฟางที่เดินตามหลัง และไม่คิดว่าเขาจะหยุด จึงเดินชนเขาไปเต็มๆ ใบหน้านวลกระแทกกับแผ่นอกแกร่ง จนร่างเล็ก ได้แต่ดึงหน้าตัวเองออกมา แล้วลูบจมูกที่แดงเพราะการกระแทก เล็กน้อย มือใหญ่ที่อุ่นปนสาก ลูบศีรษะเธอเบาๆ อย่างขบขันที่เห็นเธอหยุดไม่ทัน ริมฝีปากเรียวบางที่มักเรียบเฉยปรากฏรอยยิ้ม ดวงเนตรสีมรกตคู่คมชายชัดถึงความอ่อนโยน ยามมองร่างเล็ก มือใหญ่เลื่อนมากุมมือเล็ก พลางออกแรงดึงให้ร่างเล็ก มาเดินข้างตน จะถึงแล้วอีกไม่กี่ก้าวเท่านั้น เสียงทุ้มนุ่มบอกร่างเล็กที่กำลังสบถด่าเขาที่หยุดโดยไม่บอกไม่กล่าวทางสายตา สองร่างเดินไปไม่นานก็หยุดฝีเท้า หลินฟางมองไปยังวิวทิวทัศน์ด้วยดวงตาเบิกกว้างท่ามกลางใบไม้สีเพลิง บัดนี้มีดอกเบญจมาศสีขาวพิสุทธิ์บานสะพรั่งทั่วทั้งบริเวณ แสงอาทิตย์ที่อาบไหลก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นแก่ผู้สบมอง เมื่อเสวี่ยหยางเห็นปฏิกิริยาเช่นนั้น จากร่างเล็กก็ยิ้มน้อยๆ แล้วเดินจูงมือเล็กให้เดินเข้าไปชมดอกเบญจมาศไกลๆ ริมฝีปากบางขยับเอ่ยบอกร่างเล็กที่ยังคงตะลึงงันกับธรรมชาติ ปีนี้ดอกเบญจมาศบานเร็วกว่ากำหนด ข้าเลยอยากพาเจ้ามาดูก่อนถึงเทศกาลฉงหยาง หลินฟางหันไปมองเสวี่ยหยางเล็กน้อย ก่อนหันกลับไปมองวิวทิวทัศน์เบื้องหน้าราวกับไม่สามารถถอนสายตาไปได้ ข้าคิดว่าเจ้าต้องชอบ เสียงทุ้มนุ่มเอ่ยพร้อมผ้าคลุมผืนหนึ่ง คลุมที่ไหล่ร่างเล็ก ซึ่งกำลังตะลึงงันกับภาพความงามของธรรมชาติเบื้องหน้า เสวี่ยหยาง เหตุใดท่านจึงพาข้ามาที่นี่ หลินฟางหันไปถามร่างสูงที่เนียนโอบเอวเธอไว้ซ้ำอีกครั้ง เธอจึงเอนศีรษะพิงไหล่หนา ใช้เป็นที่พักพิง ยังคงนึกสงสัยตัวเองว่า เหตุใดถึงได้ตอบรับคำขอแต่งงานของเขา แต่เธอต้องการที่จะพักจากเรื่องวุ่นวายทั้งหลายเช่นกัน ทั้งความสูญเสียที่เพิ่งประสบ ทั้งร่างกายตัวเองที่ยังอ่อนแอกว่าปกติ และสถานการณ์ในวังที่เงียบสงบอย่างน่ากลัว พาเจ้ามาผ่อนคลาย เสวี่ยหยางตอบด้วยรอยยิ้ม อันอบอุ่นที่หลินฟางเห็นแล้ว ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ให้ตาย แม้จะเห็นรอยยิ้มแบบนี้ของเขามาบ่อย แต่ยังทำใจให้ชินไม่ได้เสียที หลินฟางเพียงบ่นในใจกับตัวเอง และพยายามเบือนหน้าที่แดงเรื่อหนีดวงตาที่ทอประกายระยิบระยับ ดุจดวงดาราของเขา แต่ช้าก่อน สงครามกำลังปะทุไม่ใช่หรือ แล้วทำไมแม่ทัพที่ควรวางแผนการรบถึงมายืนเนียน โอบเอวเธออยู่ที่เนินเขาอันห่างไกลจากเมืองหลวงเช่นนี้เล่า แล้วแคว้นตีเล่า หลินฟางถามด้วยความเป็นห่วง เสวี่ยหยางยกนิ้วเรียวอุ่นทาบลงบนริมฝีปากนุ่มของหลินฟาง แผ่วเบา ก่อนจะเอ่ย วันนี้ข้าพาเจ้ามาพักผ่อน เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดเรื่องพวกนี้กันอีก เข้าใจใช่ไหมฟางฟางของข้า หลินฟางพยักหน้ารับ โดยไม่คิดโต้เถียงใดๆ เสวี่ยหยางจึงชุมพิษเบาๆที่หน้าผากมน ซึ่งนางก็ตัวแข็งไปในทันที เพราะไม่คิดว่าเขาจะรุกเธอเช่นนี้ ร่างสูงดวงตาแพรวๆแล้วเลยไปกระซิบข้างหูของร่างเล็กที่อยู่ในอ้อมแขนยังไม่ชินงั้นหรือ ใครจะไปชินหลินฟางแหวใส่เสวี่ยหยางเพียงหัวเราะแผ่วเบาแขนแกร่งรั้งร่างเล็กเข้ามาแนบชิดตัวมือหนาสากอีกข้างลูบแก้มหลินฟางแผ่วเบาอย่างทนุถนอมและพยายามหักห้ามใจตัวเองไม่ให้ทำเกินเลยไปมากกว่านี้ หลินฟางที่เห็นประกายไฟ ในดวงเนตรสีมรกตคู่งามก็ลอบยิ้มเจ้าเล่ห์รู้ดีว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่ในหัวจึงพลิกตัวหันไปเผชิญหน้ากับร่างสูงที่แปลกใจ กับการกระทำของเธอ แต่ไม่ได้ว่ากล่าวอะไร และโอบแขนรอบคอเขา พลางออกแรงกดให้เขาก้มหน้าลงมาแล้วใช้ริมฝีปากตัวเอง ประทับกับกลีบปากนุ่มของเขาที่กำลังเบิกตากว้างตะลึงงัน หลินฟางหัวเราะออกมาทางสายตาพลางละเมียดริมฝีปากของเขาที่เพเยอให้เธอสอดลิ้นเข้าไปควานหาความอุ่นหวานอย่างมีชั้นเชิง เสวี่ยหยางหน้าแดงระเรื่อเมื่อถูกร่างเล็กโจมตีความอดทนที่เขาเพียรรักษาอย่างต่อเนื่องคิ้วสีเข้มเลิกขึ้นอย่างประหลาดใจ กับชั้นเชิงของอีกฝ่ายที่ราวกับกำลังหลอกล่อให้เขาติดกับ นางเก่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไรกันเสวี่ยหยางเปลี่ยนจากผู้ตามเป็นผู้นำทันทีที่รู้สึกตัวซึ่งร่างเล็กก็ยอมกลายเป็นผู้ตามโดยไม่คิดขัดขืนพลางส่งเสียงหัวเราะในลำคอราวกับถูกใจแม้สายลมที่ปะทะผิวกายพวกเขาจะเย็นมากเพียงใด แต่เขากลับรู้สึกถึงความอบอุ่นจนร้อนของอุณหภูมิร่างกายที่เพิ่มสูงขึ้นร่างเล็กขบริมฝีปากเบาๆเชิงบอกให้ปล่อยนางก่อนเขาจึงถอนริมฝีปากออกมาอย่างแสนเสียดายเสียงหอบหายใจของสองร่างที่ยืนอยู่ท่ามกลางดอกเบญจมาศที่บานสะพรั่งทั้งสองมองหน้าแดงระเรื่อของกันและกัน แล้วหลุดหัวเราะออกมาเจ้านี่นะชอบทำอะไรให้ข้าประหลาดใจเสียจริงเสียงทุ้มเอ่ยบอกร่างเล็ก ที่ยังคงหอบเอาอากาศหายใจเข้าไปเต็มปอด ในอ้อมแขนจะว่าไปเจ้าจูบเก่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไรกันฮวาเอ๋อเสียงทุ้มกดต่ำลงจนร่างเล็กในอ้อมแขนต้องเงยหน้าขึ้นมาสบ หลินฟางหลุดหัวเราะเมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของเขาท่านไม่คิดว่ามันเป็นพรสวรรค์ของข้าบ้างหรือ ว่าที่พระชายามีพรสวรรค์ถึงเพียงนี้ว่าที่พระสวามีคงต้องกังวลใจเป็นธรรมดาเสวี่ยหยางเอ่ยพลางทอดถอนใจ ที่เธอรู้ดีว่าเขาเสแสร้งแกล้งหยอกเธอให้เขิน ขอว่าที่พระสวามีโปรดวางใจ ว่าที่พระชายาคนนี้จะทำแบบนี้กับท่านเพียงคนเดียว หลินฟางเอ่ยด้วยรอยยิ้มให้ร่างสูงที่ดวงตาทอประกายวาววับ ทันทีที่ได้ยินเธอเอ่ยเช่นนั้น ใบหน้าคมยื่นเข้ามาหมายเจ้าจุมพิษร่างเล็กอีกครั้ง แต่หลินฟางเอามือยันหน้าของเขาออกทันที ว่าที่พระชายา เสียงทุ้มเรียกอย่างระอาใจ พอเลย ถ้ามากกว่านี้ข้าว่ามันต้องเลยเถิดเป็นแน่ หลินฟางเอ่ยห้ามทันที เมื่อรู้ดีถึงสัญชาตญาณดิบในตัวมนุษย์ ว่าที่พระชายา เจ้าไม่เชื่อใจว่าที่พระสวามีคนนี้หรือ เสียงทุ้มที่เสแสร้งน้อยอกน้อยใจ เสียจนหลินฟางอยากถีบเขาตกเขาดังขึ้น หลินฟางจึงเอ่ยเสียงเคร่งทันที ว่าที่พระสวามี แม้ท่านจะอดทนได้ แต่ท่านคิดว่าข้าจะมีตบะเข้าขั้นเซียนเช่นนั้นหรือ เสวี่ยหยางชะงักไปเล็กน้อย มือใหญ่ดึงมือเล็กที่ยันหน้าอกออก รอยยิ้มกว้าง ระบายบนดวงหน้าคม เสวี่ยหยางรวบข้อมือเล็ก แล้วดึงร่างนั้นเข้ามาใกล้ พลางกระซิบที่ข้างหู ด้วยเสียงสั่นพร่า วางใจเถิด ว่าที่พระชายา ข้าไม่คิดยอมให้พระชายาข่มขืนข้าหรอกนะ หลินฟางหัวเราะแผ่วเบาในลำคอ และรับคำของร่างสูง ที่จูบขมับเธอเล็กน้อย ก่อนปล่อยให้เธอเป็นอิสระ ไปกินข้าวกันเถิด เจ้าคงหิวแล้ว เสวี่ยหยางเอ่ยขึ้น พลางทรุดตัวลงนั่งใต้ต้นไม้ ใบสีแดงเพลิง แล้วหยิบห่อผ้าที่ตนเตรียมมาด้วย คลี่ออก กล่องข้าวไม้สองกล่อง ปรากฏแก่สายตา หลินฟางทรุดตัวลงนั่งข้างร่างสูง แล้วรับกล่องข้าวที่เต็มไปด้วยอาหารที่เธอชอบ มาเปิดกินพร้อมกับกล่าวขอบคุณ เขาจำได้ด้วยหรือว่าเธอชอบกินอะไร ความรู้สึกยินดี อิ่มเอม ก่อตัวขึ้นในหัวใจที่บอบช้ำ หลินฟางเริ่มลงมือคีบอาหาร เข้าปาก เสวี่ยหยางรินน้ำผลไม้ที่เตรียมมาให้ร่างเล็ก ซึ่งนั่งกินไป เมื่อมองวิวทิวทัศน์ไป ลึกลงไปในดวงตาคมโตคู่นั้น เหมือนเขาจะเห็นนางกำลังร่ำไห้ คิดถึงพวกเขาหรือ แม้จะรู้สึกว่ามันเป็นคำถามที่โง่เง่า แต่เสวี่ยหยางอดไม่ได้ที่ต้องถามออกไปเช่นนี้ ยี่สิบกว่าปี ใช่ว่ามันจะลืมได้ง่ายๆ หลินฟางถอนหายใจพลางยกยิ้มให้อีกฝ่ายที่เป็นห่วงเธอ ห่วงตัวท่านเถิด สงครามจะปะทุขึ้นแล้วไม่ใช่หรือ วางใจเถิด ว่าที่พระชายา ว่าที่พระสวามีของเจ้า ไม่ใช่ไก่ให้เขาเชือด เสียงทุ้มหนักแน่น เอ่ย หลินฟางก็ยิ้มกว้างรับ ความสงบสบายในหัวใจที่ไม่เคยได้พักทั้งสองได้ก่อตัวขึ้นช้าๆ ถักทอสายใยที่เชื่อมระหว่างกันให้แนบแน่นมากขึ้นกว่าเดิม หลินฟางนั่งเก็บดอกชวีฮวาหรือดอกเก๊กฮวยเพื่อนำไปใช้ทำยาที่มีฤทธิ์ช่วยขจัดความร้อนหรือไฟออกจากตับใส่ห่อผ้า สายตาสอดส่องหาดอก มือข้างหนึ่งทำหน้าที่เด็ด อีกข้างหนึ่งที่กระดกเหล้าในขวดกระเบื้องเคลือบขนาดเล็กเข้าปากจนกระทั่งมือใหญ่คว้าขวดกระเบื้องนั้นออกจากมือ การทำงานจึงหยุดลง เจ้าควรเลิกดื่มมันได้แล้ว พร้อมเสียงดุดุและสายตาที่ตำหนิร่างเล็กทำให้หลินฟางคลี่ยิ้มบางๆ ท่านก็รู้ว่าข้าประสบสิ่งใดมา ขอข้าสักจิบเถอะ หลินฟางเอ่ยด้วยรอยยิ้ม แล้วเอื้อมมือหมายจะหยิบขวดเหล้า แต่เสวี่ยหยางกลับไม่ยอมปล่อยเสียที จนเธอต้องเงยหน้ามองร่างสูง ที่แม้จะนั่งยองๆแล้วยังสูง จังหวะที่เธอเงยหน้าขึ้นนั้น เป็นจังหวะเดียวกับที่เขากดทาบริมฝีปากอันอบอุ่น ลงบนริมฝีปากของเธอ หลินฟางกระพริบตาปริบๆอย่างงุนงง ลิ้นร้อนของเขารุกล้ำเข้ามาในโพรงปากของเธอ คล้ายพยายามควานหาอะไรบางอย่าง แขนแกร่งข้างที่ถือขวดเหล้า โอบรอบคอ แล้วกดจูบให้แนบแน่นกว่าเดิม ประกายบางอย่างในดวงตาที่เขาไม่คิดหลบทำให้เธอหน้าร้อนจนแทบไหม้ก่อนที่ประกายตาคู่นั้นจะจางลง ในตาสีมรกตกำลังสื่อสารกับเธอโดยไร้สำเนียง ก่อนที่เขาจะยอมผละริมฝีปากออกไป แต่แขนที่โอบรอบคอยังคงรั้งเธอไว้ไม่ให้หนีไปไหน ริมฝีปากร้อนของเขาจุมพิตเบาๆที่หน้าผากมนอย่างรักใคร่ แล้วรั้งเธอเข้ามาในอ้อมแขน มือหนาผลักศีรษะเธอให้แนบชิดกับอกของเขา แผ่วเบา หูของเธอได้ยินเสียงหัวใจที่เต้นรัวและดัง ราวกับคิดจะแข่งกับหัวใจของเธอที่เต้นรัวและดังไม่ต่างกัน วิธีนี้คงช่วยเจ้าได้ดีกว่าเหล้ากระมัง เสียงทุ้มกระซิบบอกที่ข้างหู ไม่รู้ทำไมเธอรู้สึกว่าเสียงของมันดูเจ้าเล่ห์ชอบกล จึงยิ้มบางๆแล้วเอามือทุบอกเขาเบาๆ พลางเอ่ยฉวยโอกาส แล้วเมื่อครู่ ใครกันที่ฉวยโอกาสก่อน เสวี่ยหยางกระซิบถาม แม้จะไม่เห็นดวงตาของเขาในตอนนี้ แต่เธอคาดเดาได้ว่าดวงตาของเขาจะต้องแพรวๆและเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์อย่างแน่นอน แม้หลินฟางจะรู้สึกหน้าร้อน แต่ก็หัวเราะเบาๆ แล้วเปลี่ยนจากทุบอกเขา เป็นเอาแขนกอดเอวเขาไว้แทน ก่อนปิดเปลือกตาลง เพื่อฟังเสียงหัวใจของเขา และเธอว่าใครจะเต้นเสียงดังกว่ากัน ขอบคุณนะ เสวี่ยหยาง กระชับ อ้อมแขนเล็กนั้นไว้แน่นกว่าเดิม ทำให้หลินฟางยิ้มออกมาบางๆ เขายังคงอ่อนโยนกับเธอ ได้เสมอต้นเสมอปลายเสียจริง ทั้งที่เวลาผ่านไปเนิ่นนานเสียขนาดนี้ เขาควรจะเบื่อและเลิกราไป แต่เขากลับไล่ตาม ไขว่คว้า เมื่อคว้ามาได้ แทนที่ความรักที่มีให้จะลดลง กลับเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน บางทีเธออาจจะโชคดีกว่าที่คิดก็ได้ หลินฟางกระชับอ้อมแขนแน่นขึ้น หวังเพียงเรื่องทุกอย่างจะจบลงด้วยดี ช่วงนี้ข้าคงยุ่งเอาการ เจ้าก็ดูแลตัวเองด้วย เสวี่ยหยางที่พาหลินฟางมาส่ง ถึงจวนตระกูลฮว่านเอ่ยขึ้น นิ้วเรียวก็เกลี่ยผมที่ปลกหน้า ร่างเล็กนั้นออกอย่างอ่อนโยน อืม ท่านก็รักษาตัวด้วย หลินฟางตอบด้วยรอยยิ้ม ในใจรู้ดีว่าหลังจากนี้ พวกเธออาจไม่มีโอกาสได้อยู่ด้วยกัน เช่นนี้อีกแล้วก็เป็นได้ เสวี่ยหยาง เอามือลูบพวงแก้มใสแผ่วเบา แล้วเอ่ยเตือนด้วยรอยยิ้ม อย่าลืมสัญญาล่ะ หลินฟางยิ้มรับทันที ก่อนคว้ามือใหญ่ที่ลูบแก้มของเธอมาจุมพิตเบาๆ ที่หลังมือ แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ชวนให้คนฟัง ใจสั่น ดวงตากลมโต คู่งาม อ่อนโยนลงจนเสวี่ยหยาง แทบอดใจที่จะคว้าร่างเล็ก มากอดเสียไม่ได้ ข้าจะรอ ข้าจะรีบกลับ เสวี่ยหยางพยายามนับเลข ข่มอารมณ์ความต้องการของร่างเล็กตรงหน้า ยิ่งนางทำตัวน่ารักเช่นนี้ เขายิ่งข่มความต้องการได้ยากกว่าเก่า ขอให้ท่านโชคดี หลินฟางเอ่ยพร้อมกับถอยหลังออกมา แล้วโบกมือลา หากมัวแต่ร่ำลากัน เช่นนี้ วันนี้คงไม่ได้ไปไหนเป็นแน่แท้ เสวี่ยหยางที่พอรู้เจตนารมณ์ของร่างเล็ก ก็เหวี่ยงตัวขึ้นบนหลังม้า พลางหันมายิ้มให้ร่างเล็ก แล้วควบม้าจากไป หลินฟางทำเพียงยิ้มให้แผ่นหลังนั้น ก่อนแงนหน้าไปมองท้องฟ้ายามสนธยา แล้วยิ้มกับท้องฟ้าสีแดงฉาน ดุจสีเลือดนั้น เสวี่ยหยาง ใครกันแน่ที่ผิดสัญญา จบตอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด ขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามานะคะ หากท่านใด สนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนได้ผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อตัวละครผิด แอดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไข ข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้อง หรือจะบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันต่อในตอนหน้านะคะ ซึ่งเป็นตอนที่ สี่สิบ แล้วค่ะ ชื่อตอนว่าจุดเริ่มต้นของปัญหาครั้งใหม่ เดี๋ยวเรามาติดตามเนื้อหาไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ